เดินออกมาก็ รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันพระเนาะ โอเค สาธุ สาธุ สา ธุ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิชิตังปฏิตังตุมังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปะเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณีโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความอันตรายทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลังทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาลังย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อน
น้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิดสุชยันโตพร้อมกันชยันโต โพธิยา โมเร สกยา นังนันทิวาทโน เอวังภวัง วิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเก สีเส ปัทวิโภคะเล อภิเส เก สา ภะพุทธานังอา คาป โต ปะโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมหุตโต จะสุเย หังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน กรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินา นิกตวานะลพันธเท ป ทา คิเน เชิญทุกท่านเหยียบพระพร้อมกับคณะสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจกราบพระรูปสมเด็จพระสังฆราชพร้อมกับหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ โยมองอาจไว้ที่หน้าในหลวงรัชกาลที่ 9พวกเราน้อมใจกราบในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกัน กราบ ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพในหลวงรัชกาลที่ 10ถวายความเคารพ